ผมไม่ได้ลงไป นี่ผมยืนอยู่ตรงนี้มันสุดเขตตรงนี้ต้นไม้ต้นนี้ ได้ทำไมยังไม่ได้เขตต้นไม้มันเขตต้นนี้ทำไมยังไม่ได้
เออ
ชี้หน้าใครคุณชี้หน้าใครแล้วคุณชี้หน้าใคร เรื่องของคุณนี่กัมพูชาคุณก็ลงไปดิ ไม่ชี้หน้าผม คุณชี้หน้าผมทำไมล่ะ โอ้ผมคุยดีๆแล้วเมื่อกี้ ผมยืนตรงนี้ทำไมล่ะผมไม่ได้ลงไป
พี่ก๊อฟถ่ายบรรยากาศข้างหลัง
มึงดันมาเลย กูมึงเดินกลับมาเลยถ้ามันไม่ลงไป กูบอกให้ถอยลงไปหมด ช่วยตัวเองเข้ามาเลย ช่วยตัวเองเข้ามาเลย มาเลยลงไปพูดอย่างนี้ผม ออกไปออกไป เอามาเอามา ออกไปครับออกไปออกไป
เดี๋ยวพี่ลงก่อนออกไปก่อนพี่เดี๋ยวค่อยว่ากันพี่ลงก่อนออกไปครับ
เอาละครับ
พี่ก๊อฟอย่าพูด
กินข้างหน้าถ่ายได้ถ่ายเลยนะ กูมาอยู่ที่
พี่เมย์พี่เมย์ขับไหมพี่เมย์ขับพี่เมย์ขับ พี่เมย์ขับ
เป็นไรคะ
ครับระวังรถครับระวังรถ
นี่รถอยู่นี่ แก